ก็สวัสดีครับ ก็ไม่ได้เจอกันมานานแล้วฮะ วันนี้ผมก็จะพามารู้จักกับโปรแกรมหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Hollywood นะครับ ก็จะทำให้หน้าจอของ Termux หรือเจ้า Linux นี่สวยขึ้นนะฮะ ใช้คำสั่งไปเลยครับ pkg install นะครับ install Hollywood เลยนะครับ ตอนนี้รอสักพักนะครับ พอถึงขั้นตอนนี้ให้กด Y นะครับ เอาเวนเอาใหม่ครับ กด Y ไปครับ แล้วลองพิมพ์คำว่า Hollywood ดูครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เอาไว้หลอกเพื่อนๆนะครับผม ก็คลิปนี้ขอสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ